เราให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบเรื่อยๆนะครับประชาชนจะได้รู้สึกถึงอำนาจของประชาธิปไตยว่าเราไม่ใช่แค่เลือกตั้งนะแต่เราต้องติดตามผู้แทนของเราติดตามเงินภาษีของเราด้วยผมการกระทำเล็กๆน้อยๆของความโปร่งใสเนี่ยครับมันจะนำพาไปสู่การที่ประชาชนเนี่ยรู้สึกถึงอำนาจอธิปไตยของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยครับหนึ่งก็คือว่าไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันคุกคามวัฒนธรรมเก่ามากจนเกินไปเจ้าหน้าที่ที่ทำงานต้องมีความสบายใจด้วยเมื่อมีการถ่ายทอดสดหรือว่าทุกอย่างต้องเปิดเผยไปหมดอย่างเงี้ยนะครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เมื่อพิสูจน์แล้วแล้วใช้และได้ผลดีเราก็จะทำซ้ำทำซ้ำแล้วขยายผลต่อไปได้ครับ คือมันลดคอร์รัปชันได้มันลดการกระทำที่ไม่ถูกต้องลดตำแหน่งที่ซ้ำซ้อนงบการใช้อำนาจของนักการเมืองที่ไม่ชอบได้แต่โปร่งใสอีกเรื่องคือว่าเมื่อเราให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าประชาชนจะได้รู้สึกถึงอำนาจของประชาธิปไตยว่าเราไม่ใช่แค่เลือกตั้งนะไม่ใช่เราแค่ตั้งรัฐบาลนะแต่เราต้องติดตามผู้แทนของเราติดตามเงินภาษีของเราด้วยผมการกระทำเล็กๆน้อยๆของความโปร่งใสเนี่ยครับมันจะนำพาไปสู่การที่ประชาชนเนี่ยรู้สึกถึงอำนาจอธิปไตยของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆถ้าการดูสภาการเข้ามาเยี่ยมชมสภาการมาติดตามการประชุมสภาเนี่ยกลายเป็นเรื่องสนุกของพี่น้องประชาชนชาวไทยผมก็คิดว่าเรื่องนี้เราน่าจะทำให้ประชาชนตื่นตัวทางการเมืองแล้วก็มีอนาคตของนักการเมืองที่จะเข้ามาในสนามมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนรู้สึกว่าการเมืองมันเลือกใกล้ตัวนะครับ